ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่
เข้าสู่ Khatty Channel
นี่มาก็จะเป็นแผนที่ว่าเราบ่ได้แบบวาง plan ไว้เนาะทำอีว่าจะไป Sweet and Selfie Museum แต่ขึ้นบัสสองร้อยเออสองขึ้นซาวอีมาแต่มาลงพอดีลง Fine Art เลยก็เลยว่าแบบ
แม่น
เออ ไป Fine Art ก่อนซะว่าสิ
ตอนนี้เราอยู่ไส
ตอนนี้เราอยู่บ่ฮู้แต่อันนี้มันหน้า Fine Art Fine Art เนาะ
อาร์ตทาวเลย
อันนี้ก็จะ Fine Art เห็นเป็นรูปนั่นแหละ เป็นบอนที่เขาหลงมา แต่เขาก็หลงมาเจอ Fine Art ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นอหย่างสักอย่างที่เป็นเสาแล้วก็มีนางฟ้าอยู่เทิง ไหมอย่างสักอย่างกับบ่ฮู้คือกัน ส่วนตรงพูนน่ะคิดว่าน่าจะแม่น Museum of Hungarian อย่างสักอย่าง แล้วหลังตัวนั้นไปก็จะเป็น Museum of E Ecology อย่างสักอย่างแหละลองไป search เบิ่งได้เพราะว่าสาม museum นี้มันต่อกันมา ซึ่งนั่นแหละ มันเป็น museum ที่ดังอะนะเออ แล้วมันก็เลียนกันไปเลย
วาย
เขาก็เฮ็ดหลักเรียน
เป็นเป็นตาตกแท้เป็นตาตกแท้ ตอนนี้เราถ่าหมู่ถ่ายรูปอยู่สโม หมู่สองคนอยู่เทิงหั้นขอยย้านตกเด้
ขึ้นได้ว่ะ
ตอนนี้เราฮอดแล้วเนาะเราฮอด แสงโคตรสวยเลย ตอนนี้เรากำลังสิย่างไปทางหน้า ไปเบิ่งทางหน้าว่าที่แบบสถาปนิกของ museum นี้เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด เราฮอดทางหน้าแล้วเนาะเราฮอดทางหน้าแล้ว ทุกคนแดดแรง มาฮอดทางหน้าแล้วเนาะทุกคนเรากำลังสิเข้าไปในอาคารซึ่งคนหลายแรงเราหาทางเข้าอยู่ แต่บ่รู้ทางเข้าอยู่ไส หรือว่าเราสิขึ้นไปเทิงบ่ ป๊าเรามาฮอดฟ้าแล้วคนหลายแรงต่อคิวอันนี้มัน แถวหยัง เอ่อ เราไปเบิ่งงานอาร์ตหยังมาเบิ่งเบิดแล้วเนาะ เราเมื่อยแรงจักหน่อยเราสิออกไปกินข้าว แต่ว่าเราสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่า